วันที่ 15 กรกฎาคม 2568 เวลา 13:30 น.ณ ห้องรับรองพิเศษ 204 ชั้น 2 อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา นายมงคล สุระสัจจะ ประธานวุฒิสภา ให้การรับรองนายแดนนี่ แอนนัน เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทย ที่มาเข้าเยี่ยมคารวะ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคี ระหว่างไทยกับเดนมาร์ก โดยมีพลเอก เกรียงไกร ศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 นายนิรัตน์ อยู่ภักดี ประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ นายวีรพันธ์ สุวรรณนามัย รองประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุข ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นพดล อินนา รองประธานคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ และการเสริมสร้างธรรมาภิบาล และรองประธานคณะทำงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสหภาพรัฐสภา หรือ IPU นายปริญญา วงษ์เชิดขวัญ รองประธานคณะกรรมาธิการการศึกษา การอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และนางปณิตา สถานไตรภพ เลขาธิการวุฒิสภา ร่วมให้การรับรอง